ต้องมีประกัน
ใส่ใบก่อนดีกว่าใส่ใส่
ปลูกกัญชาครัวละต้น
ชอบดูเธอ
เป็นยาธรรมชาติประจำบ้าน
ต้นอะไรเนี่ย
ไม่ใช่คนขายฟันคือเรื่องจริงไม่ทิ้งคนไทยให้เป็นหนี
ต้น ปลูกแล้วเนี่ยอันไหนที่ซื้อเนี่ยโอ้โหตายห้มดแล้วนี่ต้นมะลิไม่ใช่จะปลูกง่ายๆนะคะ
อย่าลืมตัว นะน้องเอ้ยอย่าลืมตัว
ผ่านไปแล้ว ไปแล้วเนี่ยยังได้แค่นี้เลยเนี่ยไม่รู้จะ
ไม่ต้องกลัวจะรำพัน
นี่บ้านสีฟ้า น่ารักอะบ้านผอโรงเรียนอะไรก็ไม่รู้ นี่ ต้นพริกน่าจะนะดูหน้าตา ใส่ปุ๋ยหน่อยใส่ปุ๋ยหน่อย เขาบอกว่าให้ใส่รอบๆอย่าไปใส่ต้นมันเดี๋ยวมันตาย อันนี้มันจะมีเม็ดเม็ดลำไยอ่ะน่าจะเป็นต้นลำไยนะ